นักเรียนครับในชีวิตประจำวันเราไม่ได้ใช้น้ำตาลดิบนะครับเราใช้น้ำตาลที่เรียกว่าน้ำตาลทรายขาวแต่การจะได้มาซึ่งน้ำตาลทรายขาวนั้นจะต้องทำอย่างไรเราไปพบกับพี่ขัตติยะอ่วมจันทร์กันครับสวัสดีครับพี่ขัตติยะครับสวัสดีครับพี่ขัตติยะครับในการผลิตน้ำตาลทรายขาวเนี่ยทำไมเราจึงจะต้องเอาน้ำตาลทรายดิบเนี่ยมาละลายน้ำอีกครั้งหนึ่งครับ
น้ำตาลทรายดิบถึงแม้ว่าจะผ่านกระบวนการคัดกรองมาแล้วขั้นตอนที่หนึ่งเพื่อลดสิ่งปลอมปนแต่ว่าในน้ำตาลทรายดิบยังมีสิ่งปลอมปนและสารมีสีอยู่ดังนั้นจึงต้องนำน้ำตาลทรายดิบมาละลายด้วยน้ำร้อนเพื่อสะดวกในการลดค่าสีลดกำจัดสิ่งปลอมปนในขั้นตอนต่อไป
น้ำตาลทรายดิบที่ถูกนำมาละลายให้อยู่ในรูปของน้ำเชื่อมแล้วเนี่ยนะครับจะต้องมีขั้นตอนแบบไหนยังไงต่อไปครับ
น้ำเชื่อมที่ได้เราจะต้องไปใช้น้ำปูนขาว ผสมลงไปหลังจากนั้นก็ผ่านแก๊ส ซี โอ ทู หรือก๊าซแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อให้เกิดปฏิกิริยาแคลเซียมคาร์บอเนตซึ่งคุณสมบัติของแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยจะช่วยจับสิ่งปลอมปนและก็สารมีสีบางส่วนออกมาหลังจากนั้นเราจะต้องผ่านขบวนการกรองเอาแคลเซียมคาร์บอเนตออก ซึ่งจะได้น้ำเชื่อมที่ใสสะอาดมากขึ้น ซึ่งขบวนการที่ว่านี้เรียกว่าขบวนการคาร์บอเนชั่น
พี่ขัตติยะครับน้ำเชื่อมที่ผ่านกระบวนการคาร์บอเนชันมาแล้วเนี่ยนะครับมันใสสะอาดพอที่จะนำไปทำเป็นน้ำตาลทรายขาวแล้วหรือยังครับ
ความใสสะอาดยังไม่พอเราจะต้องผ่านตัวกรองเรซินอีกครั้งหนึ่งซึ่งคุณสมบัติของเรซินเนี่ยจะช่วยในการแลกเปลี่ยนสารมีสี เรซินจะดูดสารมีสีไว้แล้วก็ปล่อยสารที่ไม่มีสีออกมาเราจะได้น้ำเชื่อมที่ใสสะอาดมากขึ้น